เมื่อกี้ก่อนขึ้นเวทีคือตื่นเต้นจนแบบ ควบคุมลมหายใจไม่ได้อะตื่นเต้นมากครับ
อ่า
แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้โอกาสนะครับเป็นศิลปินคนแรกในค่าย MeMindY Music นะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง MeMindY Music นะครับผมที่ให้โอกาสเรา
อืม
ก็มีความสุขมากครับ แล้วก็เพลงนี้เราเขาเรียกว่าไงอ่ะเราได้มีส่วนร่วมในการทำเพลงนี้ด้วยได้มีส่วนร่วมในการแต่งด้วยอะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆ
อืม showcase เมื่อกี้ก็จัดเต็มเหมือนกันมาหลายแนวเลยเพลงที่โชว์เมื่อกี้
ใช่ครับจริงๆ showcase เมื่อกี้เราได้โชว์ในเพลงที่เราปล่อยไปแล้วเนาะแต่ว่าณตอนนั้นเรายังไม่ได้เดบิวต์เป็นศิลปินเต็มตัวครับผมก็จะมียองวันฮีแล้วก็เพลงจีนอีกสามเพลงใช่ที่ปล่อยไปแล้วตอนนี้ก็สามารถไปหาฟังกันได้ครับผมได้ทุกสตรีมมิ่งเลยครับ
อ่า อ่า เหมือนว่าที่โชว์เมื่อกี้มันก็มาฉายแววความเป็นศิลปินของบอสขึ้นมาได้ชัดเจนขึ้น
ใช่เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้ร้องแบบแบบเมดเล่อย่างนี้กับ
ด้วย
band ด้วย
แบรนด์ด้วยใช่แต่ร้องสดด้วยเป็นไงฮะต้องเตรียมตัวเตรียมขนาดไหน
ก็จริงๆเราในเรื่องของการเตรียมตัวครับ ก็ได้มีการซ้อมกับกับทาง band อะไรเงี้ยแต่ว่าคือเหมือนแบบพอพอเราซ้อมไปประมาณแบบแป๊บเดียวเราก็รู้สึกว่าเอ้ยร้องได้แล้วอะไรเงี้ยก็มาคิดภาพในการทำเพลงต่อว่าเอ๊ะเราจะ
อ่า
entertain ยังไง เราจะทำยังไงให้แบบทุกคนสนุกไปกับเราอะไรเงี้ยก็จะ
แต่ภาพเขาบอกก็ชัดขึ้น นอกจากเป็นศิลปินเป็นนักแสดงแล้วนี่ภาพศิลปินก็ชัดขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยความรู้สึกเราเป็นไงบ้างหลายคนมองภาพบอสเป็นอย่างนั้นแล้วตอนนี้
อ๋อจริงๆคือก่อนอื่นเนาะก่อนผมบอกเลยว่าความฝันของผมอยากเป็นนักร้องอยากเป็นศิลปินอยู่แล้วด้วยแล้วก็วันนี้เหมือนเราได้สานฝัน ตัวเองด้วยได้เป็นศิลปิน ได้มีเพลงเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยก็หลังจากนี้เส้นทางการเป็นศิลปินของผมจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับแต่ก็จะพยายามพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำให้ดีขึ้นในทุกวัน
งั้นเรามาลงลึกในซิงเกิลแรกของบอสกัน
ครับ
Shoot เลย ซิงเกิลนี้เป็นไงครับบอสกับในในความรู้สึกของตัวเองว่าทำไมมันมีหลายซิงเกิลที่ให้เลือกบางทีบอสบนเวทีแต่ดันเลือกเพลงนี้มาว่าเป็นเพลงเดบิวต์เพลงแรก
อ่า ครับผมด้วยอ่าตัวเพลงด้วยครับด้วยตัวเนื้อเพลงที่ที่ส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าตัวเพลงเนี่ยย่อยง่าย แล้วก็เนื้อเพลงที่แต่งออกมาอะไรเงี้ยได้เอาคำว่า shoot เลยอะที่อ่า เพื่อนผมหรือรุ่นพี่ผมเนี่ยใช้จริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าจะแบบตรงใจหรือว่า touch ใจใครหลายๆคนอะไรเงี้ยครับก็เลยหยิบเพลงนี้มาเป็นเพลงเป็นซิงเกิลเดบิวต์
เห็นพูดบนเวทีบอกว่ามีส่วนในการช่วยแต่งเพลงนี้ด้วย
ใช่จริงๆเพลงนี้ผมเขียนแล้วก็ทำ demo ส่งให้พี่ลุก พี่ลุกโปรดิวเซอร์ของเรานะครับผมคือผม
โปรดิวเซอร์ อ่ะ
เขียนแล้วก็อัดแล้วก็ส่งไปพี่ลุกผมว่าเพลงเนี้ยเอ้ย มันมันมันเจ๋งดีนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทางพี่ลุกเขาก็แบบ produce เนาะอ่า arrange ให้มันมีความแบบ T-pop ให้มีดิสโก้ป๊อปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยให้ฟังสนุกอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเออเพลงเรามันก็แบบมันก็สนุกขึ้นไปอีกจากที่แบบ demo เราก็ทำไว้แบบสนุกอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เรา grooming กับโปรดิวเซอร์ยังไงถึงออกมาเป็นดิสโก้ป๊อปได้
อ่าจริงๆคืออันนี้ต้องเป็นต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นไอเดียของของผมกับทางพี่ลุงนะคือผมมาทำ demo ออกมาจริงๆมันไม่ใช่ดิสโก้มันเป็นป๊อปน่ารักน่ารักทั่วไป แต่ว่าเหมือนพอพี่ลุกฟังแล้วเขารู้สึกว่าอยากจะให้มันแบบมันมีความแบบโยกๆเนาะเหมือนแบบว่าเขาว่ารู้จักเราเขามองเห็นแบบความแบบความเต้นความโยกความทะเล้นของเราอะไรเงี้ยเขาเลยอยากอยากแบบเสนอผลงานที่มันแบบค่อนข้างแตกต่างออกไปให้มาให้ทุกคนได้ชม
ในเพลงนี้ใส่ความเป็นตัวบอสเข้าไปเยอะมาก
จริงๆ ทั้งร้องเมโลดี้ทั้งแรปแล้วก็
อืม อืม
ทั้งทั้งร้องทั้งแรปเองด้วยอ่ะก็สุดๆเหมือนกันครับเพลงนี้ตอนตอนแต่งก็รู้สึกว่าภูมิใจตัวเองเหมือนกันอยากขอบคุณตัวเองที่แบบที่ตั้งใจ
อืม ท่อนที่ยากที่สุดสำหรับสำหรับบอสสำหรับเพลงนี้
ท่อนที่ยากที่สุดใช่ไหมผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นท่อนฮุกนั่นแหละเพราะว่าอ่าตัวเพลงที่เราแต่งแล้วก็อัดออกมาอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะท่อนมันติดกันมากจนเราแบบแบ่งลมหายใจไม่ได้อะไรเงี้ยเนาะเพราะในทางเทคนิคเราเราทำเพลงกันทุกวันเนี้ย
อืม อ่า
เพลงมันจะแทรกกันอยู่แล้วในการอัดแยก track อะไรเงี้ยแต่ก็พอรวมกับ band แล้วมันก็ไม่ได้ไม่ได้ขาดไม่ได้หายอะไรครับทุกอย่างก็เติมเต็มให้เพลงนี้มันสมบูรณ์ที่สุด
ทำไมต้องใส่ความเป็นแรปเข้าไปหน่อยหนึ่งด้วย
ผมรู้สึกว่าเหมือนแบบยุคสมัยนี้นะด้วยส่วนตัวของเราเราก็ชอบเพลงแรปด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยพอมันมีความแบบใส่เนื้อแรปเข้าไป มันก็จะมีความแบบลูกเล่นในเพลงมากขึ้น จากที่แบบว่าเอ้ยเมโลดี้ร้องตามได้แล้วยังมีแรปให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นความแตกต่างอะไรถ้าฟัง beat ของเพลงดีเนี่ยจะจะมีความแบบ
อืม
T-pop แล้วก็มีแบบจังหวะแบบ down อะไรอย่างเงี้ยด้วยแบบดีมากแบบชอบมากเลย
ใช้เวลานานไหมสำหรับการเพลงนี้บอส
อัดเพลงนี้ตอนนั้นใช้เวลาประมาณอยู่ในห้องอัดประมาณสามชั่วโมงครับใช่คือเราเหมือนแบบเราเราได้
อืม
เราได้เตรียมตัวเราได้วางแผนกันแล้วเนาะว่ากว่าที่เราจะไปห้องอัดอ่ะเราต้องเตรียมให้พร้อมว่าเราจะเติมท่อนไหนบ้างอะไรบ้างก็ได้ทำการบ้านกันแบบหนักพอสมควรครับอยากให้เพลงมันออกมาสมบูรณ์ที่สุดจริง
พูดถึง part เอ็ม วี กันบ้าง
ๆครับ
เพลงแล้วมีเพลงแล้วต้องมี เอ็ม วี เอ็ม วี เพลงนี้ยังไงฮะ
เอ่อก็ เอ็ม วี เพลงนี้ใช่ไหมครับ ก็มีส่วนร่วมเหมือนกันคือเราเป็นคนที่เราชอบฟังเพลง
ได้อ่า
แล้วก็ไม่ชอบดู เอ็ม วี แต่ว่าถ้าเราจะดู เอ็ม วี เราก็จะดูแบบที่มันเล่าเรื่องแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่าเอ้ยดูแล้วแบบเฮ้ยเฮฮาแบบดูแล้วขำไปกับมันอะไรเงี้ยผมชอบก็เลยได้ได้มาเป็นอ่าบุคคลสามคน
น่ะ
นะก็เป็นคนสามคนครับ ไปเป็นเพื่อนกันไปขอพรกับอ่าเทวรูป
ได้
ซึ่งผมก็เล่นเป็นเทวรูปที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศเหมือนกันอะไรเงี้ยก็จะเป็นการเล่าเรื่องสองสองเส้นนะให้ทุกคนได้ชมกันก็สนุกมากคือส่วนตัวอยากได้แบบนี้อยู่แล้วเพราะมันแบบมันควรจะเป็นเรื่องที่แบบเกิดขึ้นได้จริงในชีวิตจริงด้วยอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเออถ้าเรามองดีๆอ่ะความรักมันก็แบบเอ้ยไม่ได้ผิดเสมอไปเลยแค่เข้าใจกัน
สีสันในมีค่อนข้างสดใสมาก
แล้วผมก็
ทำไมเลือกธีมแบบสดใสอะไรกับเบอร์นี้บอส
จริงๆก็ในใน part ของ เอ็ม วี ในในธีมเนี้ยก็พี่ๆโปรดิวเซอร์นะพี่ๆทีมงานทุกคนเนี่ยก็ถามตอนแรกเราก็โยนโจทย์ไปว่าเราอยากจะได้แบบไหนแล้วพอมาเหมือนพี่ๆเขาก็มาแบบมันเคาะๆให้มันแบบให้มันออกเป็นรูปธรรมรูปที่แบบ perfect ที่สุดอะไรเงี้ยเขาถามเราว่าชอบอยากได้สีอะไรในธีมเพลงนี้แล้วแบบเฮ้ยชุดเลยมันเป็นเพลงที่แบบน่ารักน่ารักเพลงหวานหวานแบบ วัยไหนก็ฟังได้อะไรเงี้ยก็เลยเป็นชมพูแบบชมพูกับอะไรก็เป็นชมพูม่วงกับฟ้าอะไรเงี้ยชมพูม่วงฟ้า
นางเอก เอ็ม วี ล่ะครับ
ก็
เป็นไงบ้าง
จริงๆอันนี้คือได้ได้มีการแบบประชุมกันกับทางพี่เมย์ทางทีมด้วยครับว่าอ่าอยากได้ใครมาเป็น เอ็ม วี นะคือเราอยากจะทำแบบ เพลงนี้ออกมาให้แบบว่าเฮ้ยฟังได้ทุกคนไม่ว่าจะจะเป็นแฟนคลับเราหรือว่าแฟนคลับเพลงก็สามารถเข้ามาฟังได้เราไม่อยากที่จะแบบว่าเอ้ยขายความเป็นแบบ อ่านักแสดงมากไปเพราะว่าตอนนี้บทบาทของเราเป็นศิลปินเราก็อยากจะแบบเข้าถึงในกลุ่มต่างๆ
เพลงชื่อว่าชูดเลย
ชุดเลยครับ
ปกติชีวิตบอสเคยชูดใครบ้างไหมฮะ
ก็ชุดใครบ้างไหมเหรอครับ
หรือว่าถูกใครชูดบ้าง
จริงๆก็ ตอนนี้ก็โดนชูดอยู่ครับผมกล้องเต็มเลย ใช่
เหมือนเหมือนแฟนคลับทุกคนพยายามชูดบอสอยู่ตอนนี้
ก็ใช่ตอนนี้นี่ทุกคนก็ถือกล้องขึ้นมาก็ชูดเลยแล้วนะครับผมอย่างวันนั้นไปถ่าย
อ่า
สมมติว่าแบบเบรกต้องถ่ายแปดโมงเอ้าแปดโมงหนึ่งนาทีสองนาทีเฮ้ยยังไม่ได้ชูดเลย
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือคนก็เอามาเล่นคำกันอะไรเงี้ยผมคิดว่าคำนี้มันน่าจะตรงกับใครหลายๆคนจริงๆลองดูลองฟังดูนะครับผมถ้าไม่ชอบไม่ว่ากันแต่อยากให้ลองฟังดูจริงๆนะครับเพราะว่าเพลงนี้ตั้งใจมากๆ
มันมี challenge ใน TikTok ด้วยที่เราให้เล่นได้เล่นกันนะ
ใช่มี challenge ด้วยครับก็จริงๆ challenge เราเนี่ยปล่อยไปก่อนแล้วเนาะก็สักประมาณเป็นอาทิตย์แล้วเนาะก็อยากให้ทุกคนได้ได้เล่นได้เต้นกันนะครับแล้ววันนี้เพลงเต็มเราปล่อยแล้วก็อยากจะฝากด้วยครับกับ
อืม
challenge ชุดเลยครับ
วันนี้ปล่อยวันแรกคาดหวังกับซิงเกิลนี้มากน้อยขนาดไหน
จริงๆก็ถามว่าคาดหวังไหมเราเราตั้งใจมากเพื่อถามว่าคาดหวังไหมก็ก็คาดหวังแต่ไม่อยากจะผิดหวังครับคือเราตั้งใจทำให้มัน ออกมาเต็มที่ที่สุดสมบูรณ์ที่สุดทำให้มันแบบ ในความตั้งใจของเราอยากทำให้มันดีที่สุดนั่นแหละครับก็เลยอยากจะฝากด้วยนะครับผมเนี่ยแหละอย่างอย่างที่บอกฝากด้วยนะครับ ฟังไม่ชอบไม่ว่ากันแต่อยากให้ฟังจริงๆใช่
เมื่อกี้เปรยบนเวทีคร่าวๆเลยว่าอาจจะมีเป็นอัลบั้มเลยมีซิงเกิลที่สองที่สามตามมาอะไรเงี้ย
อ่า
มาพร้อมกับเราขนาดไหนเตรียมไปถึงไหนแล้ว
ก็จริงๆปีนี้เนี่ยได้ มีเพลงปล่อยออกมาให้ฟังแน่นอนครับ
อืม
เราจะมีปล่อยออกมาเรื่อยๆ
เออสุดท้ายบอสจะทำ อี พี อัลบั้มไหมลูก
คิดว่าตอนนี้ในใน plan นะครับที่เราคุยกันกับทางทีมเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามทาง MeMindY Music นะครับ
ก่อนจะฝากซิงเกิลกันต้นมาค่ะท่อนฮุกพร้อม challenge ตอนนี้เลยค่ะเออพร้อมค่ะ
มา เดี๋ยวทุกคนต้องเต้นด้วยนะครับ <laughs> หยอกหยอกพูดเล่นครับ มา one two อยากบอกกับเพื่อนคนนี้ผมชูดเลย อยากบอกกับเธอว่าตอนนี้ต้องชูดเลยชูดเลยเสียการทุกทีที่เธอมองมาต้องหลบสายตากลั้นไม่ไหวหัวใจมันไม่ยอมอยากบอกกันมาว่าคนนี้ผมชูดเลย เธอทำให้ใจของผมนี้มันชูดเลยชูดเลย
เย
เสียงหาย
้
เมื่อกี้เสียงหายไปท่อนหนึ่งโอ้เขินเลย
อาชุดเลยจาก Bosschaikamon ฝากเลยค่ะลูก
ครับผมครับผมฝากด้วยนะครับก็เพลงชุดเลยครับผม Music เอ็ม วี นะครับก็ปล่อยแล้วนะครับ สามารถรับชมกันได้นะครับที่ MeMindY Music ครับผมแล้วก็เพลงชุดเลยเนี่ยก็สามารถฟังได้แล้วนะครับทุกสตรีมมิ่งเลยนะครับแล้วก็ยังมี challenge ใน TikTok อีกด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับกับชุดเลย challenge ครับ ฝากด้วยนะครับเป็นเพลงแรกด้วยตั้งใจจริงๆครับ ฝากด้วยครับ